สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง ช่างลมร้านเย็บผ้าแม่ต้อยนะครับ วันนี้เช้าๆเรามาหาเงินเข้าร้านกันดีกว่าครับ เริ่มจากการเพาะผ้าถุงนะครับ ก่อนอื่น รบกวนทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องช่างลมร้านเย็บผ้าแม่ต้อยด้วยนะครับ เรามาเริ่มเพาะผ้าถุงกันดีกว่า เราจะเริ่มเย็บตั้งแต่ ด้านในนะครับ ด้านใน นี่คือด้านในนะครับ ส่วนอันนี้คือด้านนอก ก่อนจะเย็บดูลายให้ดีนะครับ ดูลายผ้าให้ดีว่า ด้านไหนเป็นด้านใน ด้านไหนเป็นด้านนอกนะครับ แล้วเราก็เอา ริมทั้งสองข้างมาประกอบกันอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะพับเล็กนะครับ พับเล็กอย่างนี้ นะครับ แล้วก็เย็บ ไม่ต้องพับใหญ่มากครับ พับเล็ก เพราะเวลาเราเย็บ ล้อมตะเข็บเนี่ย มันจะได้ไม่ใหญ่นะครับ ตะเข็บจะได้ไม่ใหญ่ ถอยหน้าถอยหลังนิดนึง พยายามอย่าไปดึงผ้านะครับอย่าดึง เพราะว่าถ้าเผลอเราเผลอดึงด้านใดด้านหนึ่งมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะนั้นอย่าไปดึงมันครับ แค่จัดให้มันเท่ากันแค่นั้น ก็คอยวัดไปเรื่อยๆครับว่ามันจะเท่ากันไหม เสร็จแล้วก็ตัดครับ คราวนี้ เราจะมาล้มตะเข็บนะครับเย็บทับด้านบนนะครับ ดูนะครับว่ารอยพับเราอยู่ด้านนี้นะครับริมที่มันลุ่ยนะครับมันอยู่ด้านนี้ เราก็จะพับล้มตะเข็บมาอย่างนี้ครับ นี่ฮะล้มเพื่อปิด ริมนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็เย็บทับข้างบนครับ อย่าล้มผิดข้างนะครับ เกี่ยครับเกี่ยให้ดีๆ เกี่ยเพื่อไม่ให้มันเป็นขอบนะครับ ถอยหน้าถอยหลังนิดนึง เห็นไหมฮะมือด้านนี้จะสอดเข้าไป ข้างล่างนะครับเพื่อดัน ตะเข็บให้มันล้มนะครับ แล้วก็ เกี่ยครับ พยายามเย็บให้ขอบมันเล็กที่สุดนะครับ การเพาะผ้าถุงนะครับ ถ้าจะให้สวยเนี่ยเราต้องเลือกด้ายที่มันสี ใกล้เคียงกับชิ้นงานมากที่สุดนะครับ เพราะเวลาเราเย็บทับตะเข็บข้างบนเนี่ยมันจะออกมาสวยนะครับ มันจะ ดูเรียบ นะครับ ตะเข็บมันจะดูเรียบ มันจะดูไม่เด่นขึ้นมา ถ้ามองไกลๆเราจะไม่เห็นรอยต่อของชิ้นงานนะครับ ถ้าเราเลือกด้ายที่มัน ใกล้เคียงกับชิ้นงานมากที่สุด เสร็จแล้ว เนี่ยฮะเห็นไหมครับ จะไม่ค่อยเห็นรอยต่อนะครับ ดูใกล้ๆเลย เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเลือกด้ายที่มันใกล้เคียงกันเนี่ย มันจะดูสวยนะครับ แล้วก็เวลาเย็บย้ำตะเข็บข้างบนเนี่ย คือ พยายามเย็บให้มันเล็กที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นขอบใหญ่นะครับ นี่ครับ ด้านในจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ส่วนนี้ด้านนอก เสร็จเรียบร้อยครับ เพาะผ้าถุง